ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว วันนี้มาแบบก๋วยเตี๋ยวสุดเร่งด่วน นึกเห็นในเฟซบุ๊กนึกอยากจ้ะ บะหมี่แบบว่าบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ แพรก็มีได้น้ำซุปไอ้ผงก๋วยเตี๋ยวเรือมาค่ะ เดี๋ยวปรุงก่อน แพรก็เลยทำแบบน้ำคลุกคลิก จะแห้งก็ไม่แห้งแบบนี้ พอดีไป <laughs> ร้านไทยแก ไปทุกวันแหละร้านไทยน่ะ จะย้ายไปอยู่นั่นแหละ ข้าวสารเมิด วันนั้นไป วันก่อนนี่ไปก็ลืมไง ไม่ได้ลืมดอกร้านนั่นน่ะ เขาไม่มีข้าวสารยี่ห้อที่แพรกิน เพราะว่าแพรกินมา 8 ปีแล้วยี่ห้อเนี่ย แพรไม่อยากเปลี่ยนเนาะ แพรก็เลยได้ต้องได้ไปซื้ออีกร้านหนึ่งจ้ะ มันนี่มีของหวานด้วย ขนมถ้วยจ้ะ ป้านิกมีแกงเขียวหวาน ไกล ให้ดูป้านิกนิดนึง พี่มี่ล่ะ <laughs> จำหน้า พี่มี่ก็กินบะหมี่กับแม่นั่นแหละจ้ะ พี่มี่ไม่อยากออกกล้อง ไม่ชอบออกกล้อง ทำไมถึงจะเป็นนางแบบได้เนี่ยนะ ไม่ชอบออกกล้อง
หนูว่าจะไม่ไปนู่นละ
แล้วก็หั่นหมู ต้มน้ำซุปแล้วก็หั่นหมูลง ลูกชิ้นลงจ้ะ แบบดีจีมาก ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ไม่ต้องถ่าย กินเลย ขี้คร้านถ่าย หิว ถามหาเจเดน ต้องบอกทุกคลิปนะ ว่าเจเดนไปไหน ถ้าไปนั่งอยู่คนเดียวก็จะถามว่า ลูกๆไปไหน ป้าไปไหน แบบนี้แพรก็ต้องตอบทุกคลิปเนาะ บางคนดูแพรทุกคลิปก็จะว่า มึงพูดคือเก่าทุกคลิปเลย แพร แบบ ก็ต้องพูดคือเก่าหน่อย เพราะว่ามันคือเก่า เจนกินแล้วจ้ะ ให้ดู โอ้ย ให้ดู ให้ดู แกะ คือดี มากินมาจ้ะน้อง โอ้ ยากกะตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเด้อ กล้องค่ะวาง ดูขนมถ้วย วางตรงนี้ เฮ้ย พี่น้อง ทำแกงเขียวหวาน ปลาแกงเขียวหวานอร่อยไหม กรีนเคอรี่อร่อยไหม อร่อยไหมแม่ สุดยอดนะ คะน้าก้านอ้วๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย เมื่อแต่ลำไรแพรมากินจะกินดู กูอยากกิน <laughs> แพรก็อยากกินจ้ะพี่น้อง มา คำใหญ่เลย อร่อย ต้มซุปหมูอะไรนั่นแหละพี่น้อง น้ำซุปแบบไม่จัดเต็ม เพราะว่าไม่ได้ว่าจะเน้นกินน้ำซุป อยากให้มันหอมเครื่องก๋วยเตี๋ยวเรือเฉย ก็เลยเอาผงก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมู ผงก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปจ้ะ นี่ อันนี้ใส่ลงไป ป๊ายังบอกว่าหอมเลย อันนี้ไงที่ you say smell หอม That is for the noodle soup. เนี่ย ซุปมันดี เขาใส่เครื่องเทศอะไรมาเข้มข้นมากพี่น้อง นี่ไปกินแต่ยี่ห้อนี้ตลอดเวลาทำก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะ อร่อยจ้ะ ซึ่งดี เขาไม่ได้จ้างโฆษณาดอก อยากบอกเฉยเพราะว่ามันอร่อย ใส่น้ำปุ๊บแล้วก็เอาผงใส่ แล้วก็ชิมดูว่าพอดีอย่างชอบไหม จืดเค็มก่อน เสร็จแล้วก็หั่นหมูลงไปจ้ะ หั่นหมูลงไปต้มเลย เสร็จแล้วก็ใส่ลูกชิ้นแค่นั้น สุดยอด สมอยาก เบลเยียมกำลังเริ่มปลดล็อกเนาะ เริ่มไปทีละนิดจ้ะ สถานการณ์ก็คนป่วยก็ยังมีอยู่จ้ะ ติดเชื้อทุกวันน่ะ แต่ก็เริ่มให้มัน ร้านค้าเปิดได้แล้ว ก็ ไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมเพื่อนได้แล้ว แต่ว่าได้ไปแค่สี่คนนะ ในหนึ่งนั้นเนี่ย รับแขกได้แค่ รวมทั้งหมดน่ะ ได้แค่สี่คนจ้ะ ต้องเป็นคนเดิมมาตลอดอย่างเงี้ย ร้านอาหารยังไม่เปิด บาร์คาเฟ่ยังไม่เปิดจ้ะ คะน้าอวบกรอบดี อร่อย ป้าข้าวอีกไหม หมดไว้ ไม่จะขับป้าลงป้าจะไม่ต้องลุกออกจากห้อง ป้าลูกๆ เอาของ เอามากไหม เออ นั่นก็ได้ เผ็ดไหมป้า สุดยอดไหม แม่เก่งไหม ฮะ เก่งมาก คิดอะไรไม่ออกก็ก๋วยเตี๋ยวล้วนๆ เนี่ยจ้ะพี่น้องเอ้ย บางคนก็ขนมจีนเนาะ แพทก็ชอบนะขนมจีนนะ แต่ว่ามันทำนานไปเลยขี้คร้านทำ ช่วงนี้อะไม่ได้ทำจ้ะ อาทิตย์ที่แล้วที่ไปทำกับข้าวไว้หลายๆ เพราะว่าไปรู้ว่าอาทิตย์นี้ไปต้องยุ่งนะ วันแม่เบลเยียมจ้ะ ขนมถ้วยแบบไม่เห็นนานละ ถ้าเห็นวันนี้ก็เลยรีบเอามา มีขนมใส่ไส้ด้วย แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือจ้ะ แล้วลูกชิ้นปลาด้วย ต้มพอน้ำซุปมันเดือดก็เคี่ยวไปสัก 15 นาที ให้หมูมันสุกแล้วหมูมันก็จะไม่นุ่มไม่แข็งจ้ะ เอา
Warte.
Mama, die Ohren.
ไปกินขนมหวานให้ เอาไปกินนู่นก็มีขนมหวานไหมลูก นี่ไง ขนมถ้วย ทอดมา กินให้หมดเนี่ย จะกินขนมไอ้นี่ดู ขนมถ้วย จักถ้วย เอาไปจะไปของน้อง หมดจ้ะ เกลี้ยง เอาช้อนก่อน มาชิม ใส่ไมโครเวฟเนาะ ก่อนแพชชอบซื้อมากิน แต่มันไม่มีสักพักนึง ถ้วยเต็มมา ถ้วยแบบนั้น อร่อย หวานมันดีจ้ะ กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานเนาะ อีกจักถ้วย น่าจะพอ คำว่ามึงเอามือจับ มึงเอาช้อนมาเพื่ออะไร เอามาแคะ อร่อยเหมือนกินอยู่เมืองไทยเลย ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วกินนมถ้วยต่อจ้ะ พยายามนี่ พออิ่มแล้ว พอละ พอ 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 เอาหมด ไปแล้วจ้ะพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดติดตามให้แพรวาเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ